กิจการบทที่สามข้อหกแล้วเปโตรกล่าวว่าเงินหรือทองเราไม่มีแต่สิ่งที่เรามีเราให้ท่านในนามพระเยซูคริสต์แห่งนาซาเร็ธจงเดินเถิดในหนังสือกิจการบทที่สามชายพิการตั้งแต่แรกเกิดมาขอเงินทุกวันที่ประตูพระวิหารบางครั้งจะมีคนหยอดเหรียญสองสามเหรียญลงในถ้วยที่เขายื่นออกมาเขาติดอยู่ในทัศนคติเชิงลบเนื่องจากสถานการณ์ของเขาโดยไม่คาดหวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งเปโตรหยุดและพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อกับเขาเปโตรกล่าวว่าจงวางถ้วยลงเถิดเพราะสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้เจ้านั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ถ้วยนี้จะรับได้ ไม่เคยมีใครพูดด้วยถ้อยคำที่ประกอบด้วยความเชื่อกับเขาแบบนี้และบอกว่าเขาจะเดินได้แล้วเปโตรก็ดึงแขนของเขาขึ้นมาให้ลุกขึ้นยืนและเขาก็หายเป็นปกติทันทีพี่น้องครับเราต้องขจัดกรอบความคิดเล็กๆแง่ลบของเราออกไป ชายพิการในกิจการบทที่สามกำลังถือถ้วยเล็กๆเพื่อรับเหรียญ เพื่อความอยู่รอดไปแต่ละวันสังเกตว่าชายคนนี้ต้องวางถ้วยลงก่อนจึงจะได้รับสิ่งมหัศจรรย์ความคิดของเขาหวังว่าจะได้เหรียญสักสองสามเหรียญแต่พระเจ้าทรงรักษาขาของเขาซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่จำเป็นต้องใช้ถ้วยนั้นอีกต่อไปพี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเจ้าต้องการจะแสดงให้พี่น้องเห็นถึงความโปรดปรานอันล้นเหลือของพระองค์อย่างไรพระเจ้าตรัสว่าจงทิ้งถ้วยของเจ้าเสียมีกรอบความคิดใหม่ๆเริ่มมีความเชื่อมากขึ้นดีกว่าไหมพระพรที่เรามีให้แก่เจ้านั้นมากจนไม่จะสามารถบรรจุอยู่ในถ้วยนั้นได้จงเชื่อและวางใจในพระเจ้าและเอาถ้วยเล็กๆนั้นทิ้งไป มีความเชื่อที่ใหญ่ขึ้นและเชื่อว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์แม้ว่าลูกจะติดอยู่ในความคิดเชิงลบเนื่องจากสถานการณ์ของลูกพระองค์ยังคงมีแผนการอันน่าทึ่งสำหรับชีวิตของลูกพวกเราทั้งหลายขอทรงช่วยพวกเราที่เป็นลูกของพระองค์วางถ้วยลงและมีความหวังถึงความโปรดปรานอันล้นเหลือที่พระองค์มีต่อลูกของพระองค์คือพวกเราพวกเราเชื่อว่าพระองค์ทรงกระทำอย่างล้นเหลือเกินกว่าที่พวกเราจะขอหรือคิดได้ในนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ